วันนี้นะครับในสาขานิเทศศาสตร์เราก็เชื่อว่าเราเริ่มต้นด้วยความพร้อมมากไม่ใช่เริ่มแบบขลุกขลักนะไม่ใช่ เพราะเราตั้งใจเราเริ่มต้นปริญญาโทปริญญาเอก นะเราไม่ใช่ไป เริ่มต้นเป็น commercial program ไม่ใช่ นะนิด้าไม่มีวัตถุประสงค์แบบนั้นนะครับอาจารย์ของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นอาจารย์ที่ไม่จบปริญญาเอกเนี่ยอย่างน้อยต้องมีตำแหน่งทางวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ เราถึงจะรับให้มาสอนเพราะเราต้องการอาจารย์มีประสบการณ์ของเรามีอาจารย์ที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็มีทั้งที่จบปริญญาเอกด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตำแหน่งวิชาการเรากำหนดเลยต้องจบปริญญาเอกเท่านั้น ซึ่งขณะนี้ เราก็ได้คณาจารย์ที่มาดูแลเนี่ยนะ หลักสูตรของเรานะครับตามมาตรฐานที่เรา ตั้งใจไว้ นะซึ่งทั้งหมดเดี๋ยวคณบดีจะมาแนะนำนะครับว่ามีใครบ้างนะและก็เป็นที่น่ายินดีขณะนี้นะมีอาจารย์ ที่มีคุณวุฒิสูงๆนะครับอาจจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์หรือสำเร็จปริญญาเอกเนี่ยมาสมัครที่คณะนิเทศศาสตร์มากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น magnet สำคัญเป็น magnet สำคัญเป็นแม่เหล็กดึงดูดสำคัญที่เราจะทำให้ได้อาจารย์ดีๆเก่งๆอันนี้เป็นหัวใจอันแรกนะที่จะทำให้คุณภาพการเรียนการสอนดีและก็เราถือว่าเราทำได้ดีนะ ถ้าท่านอยากจะรู้นะวิธีการของท่านง่ายๆท่านก็ไปเปิดสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วเอาอาจารย์มาดูนะดูซิคุณวุฒิท่านเป็นไงจับมาดูเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่บอกว่าคณะนิเทศศาสตร์หรือว่าอาจารย์สมบัติมาคุยโม้ไว้ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้คุยโม้ไม่ได้มันมี record นะต้องตรวจกันได้เลยว่าเป็นอย่างไรนะครับนะประการที่2เนี่ยก็คือตัวหลักสูตรและระบบการเรียนการสอน ตัวหลักสูตรเนี่ยต้องทันสมัย สอดคล้อง กับการเปลี่ยนแปลงของโลกทำไมเรามีคำว่านวัตกรรมการจัดการ เราไม่ต้องการให้คนรู้ทางด้านนิเทศศาสตร์อย่างเดียวโลกทุกวันนี้มันเกี่ยวข้องกับการจัดการและเป็นการจัดการสมัยใหม่ นะผมดูเรื่อง Samsung Galaxy เนี่ย S4 นะท่านอ่านหรือยังจะวางตลาดเร็วเนี้ย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องเอามือไปแตะมันนะแค่ให้ลมผ่านมันแป๊บมันเปลี่ยนเลยนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับมือเราเลอะๆอยู่ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปสัมผัสมันนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ระบบทุกวันนี้นะครับทุกอย่างมันก้าวหน้ารวดเร็วมาก และมันสามารถสื่อสารถึงกันได้อย่างรวดเร็วสมัยก่อนเขาบอกว่าเราจะให้ข่าวสารเราต้องไปหาสื่อใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นเจ้าของสื่อได้ ทุกคนเป็นเจ้าของสื่อได้ concept มันเปลี่ยนหมดเลยตอนนี้โลกทั้งโลก สมัยเป็นหนุ่มๆผมจะเป็นผู้นำนักศึกษาและจะชุมนุมนี่นะโอ้โหต้องวางแผนกันใหญ่โตเลย ต้องไประดม นักศึกษามาช่วยเดี๋ยวนี้เขาแค่ออก social network Arab Spring มากันเป็นล้าน เห็นไหมครับโลกมันเปลี่ยนแปลงกันเร็วมากแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นหลักสูตรมันต้องทันสมัย นะครับแล้วก็ระบบการเรียนสอน นะเรา เน้น ให้นักศึกษามีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์เหมือนคุณมริสาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราไม่ต้องการระบบการท่องจำอาจารย์มาบรรยายนักศึกษาก็ฟังจดๆแล้วก็ไปอ่านที่จดๆแล้วมาสอบมันไม่เพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้นักศึกษาได้มีทักษะคุยกันเนี่ยต้องการให้นักศึกษาไปมีประสบการณ์ จาก ผู้ปฏิบัติให้มากขึ้นเชิญผู้ปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญ มา อธิบายเพิ่มเติมทางนี้มีครับที่นั่ง มีประสบการณ์มาเพิ่มทักษะให้นักศึกษามากขึ้นนะครับการที่3ก็เรื่องของคุณภาพผู้เรียน นะเขาบอกว่ายังไงก็ตาม นะคนเรียนมาเรียนเนี่ยก็จะต้องมี ความสามารถ ในการเรียนเพราะฉะนั้น ใครจะมาเรียนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรียนแล้วจะจบไหม ถ้ามาเรียนแล้วไม่จบเนี่ยเราก็ไม่อยากมาเสียเวลา นะเพราะฉะนั้นทางอาจารย์เราก็จะดูเรื่องคุณภาพของคนเรียนด้วยผู้เรียนประการที่4ก็คือ facility สิ่งอำนวยความสะดวกการเรียนการสอน นิด้านี่ให้ความสำคัญ เรื่องนี้มากเพราะเป็นคุณสมบัติหนึ่งของการเป็น World Class University ห้องสมุดของเราวันนี้บอกสั้นๆไว้ก่อน คนมาเยี่ยมนะครับคนมาเยี่ยมมาชมเนี่ยเขาให้ความชมเชยไว้มาก ตอนที่ผมทำห้องสมุดเปลี่ยนคอนเซปต์เลยจาก traditional library เนี่ยมาเป็น living and digital library เราเปลี่ยนคอนเซปต์ห้องสมุดใหม่เลยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวท่านไปดูนะครับ สิ่งที่ แขกมาบอกมาชมเราเนี่ยครับเขาบอกว่าเราเป็น the best living library in ASEAN.